พูดถึงไปจังหวัดตรังกันบ้างนะคะ แน่นอนค่ะว่าถ้าใครที่มีโอกาสไปเที่ยวพื้นที่ของจังหวัดตรังน่ะที่จะต้องซื้อเป็นของฝากนั่นก็คือเค้กเมืองตรังนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะธุรกิจนี้ค่ะถือว่าเป็นธุรกิจ ที่ดีนะคะในช่วงของเทศกาลปีใหม่ค่ะ แล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดตรังเองค่ะ ก็ได้มีการจัดของขวัญปีใหม่นั่นก็คือเค้กตังนั่นเองนะคะสำหรับเป็นของฝากโดยเฉพาะเค้กตังที่เป็นสินค้าระดับ ห้า ดาวค่ะ ก็นับว่าเป็นของฝากที่นักท่องเที่ยว และพี่น้องประชาชนนิยมซื้อกลับไปฝากเพื่อน แล้วก็รวมไปถึงญาติๆค่ะ ทางด้านนายสาธิตวงศ์สัมพันธ์ ผู้ประกอบการร้านจำหน่ายขนมเค้กรสเลิศนะคะ ก็ได้กล่าวว่าขนมเค้กของจังหวัดตรังมีเอกลักษณ์เฉพาะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปแบบหรือว่ารสชาตินะคะ ยอดจำหน่ายขนมเค้กตอนนี้จะเพิ่มขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนทำให้ขนมเค้กค่ะ ไม่เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว ในขณะที่ประชาชนนะคะ ก็ยังคงโทรมาสั่งเค้กกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะนำไปเป็นของฝาก และสำหรับปัญหาน้ำตาลทรายนั้นค่ะ ก็มีผลกระทบต่อทางร้านทำขนมเค้ก แต่ก็ไม่ได้รับผลกระทบของทางร้านนะคะ ส่วนการเตรียมความพร้อมในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นั้น ก็ยังไม่คาดหวังว่าจะสามารถจำหน่ายขนมเค้กได้เหมือนกับช่วงเทศกาลปีใหม่หรือไม่ค่ะ ใครที่มีโอกาสนะคะ ไปเที่ยวตรังก็อย่าลืมชิมเค้กเมืองตรังกันด้วยนะคะ
บอกเลยค่ะว่าอร่อยมาก
อร่อยมากๆค่ะ
แล้วก็เป็นที่ถูกใจของฝากประจำค่ะ
ค่ะ
ใครแวะเวียนไปแถวนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปดู